ครับพี่ช่วยเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังหน่อยว่าโดนขโมยรถได้ไงกำลังสั่งออเดอร์อะไรอยู่ครับ แล้วรถเราจอดไว้อะไรยังไง
พอดีว่ามันเป็นร้านที่ไวอะครับผมเลย
กุญแจไว้อย่างเดียว
ดับเครื่องไว้ใช่
แล้วออกมารู้สึกไงพี่ตอนนั้นที่หาย
กล้องก็ได้เห็นคนร้าย
ในกล้องเป็นไงพี่รูปร่างลักษณะ
อ่าพอ
การวันที่เกิดเหตุให้ฟังหน่อยว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นยังไง
อ๋อ ให้ก็เห็นว่าเป็นคนที่เดินเราจำได้ว่าเขาเดินไปเดินมาแถวหน้าร้านหลายวันคนเดียวอะค่ะผ่านหน้าร้านหลายวันแล้วแล้วก็จำได้ว่าเป็นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ได้รู้จักชื่อเขาก็แบบจอดรถไว้หน้าร้านตรงนี้เลยค่ะหน้าร้านเลยแล้วก็เดินมานั่งโต๊ะตรงเนี้ยค่ะโต๊ะเล็กเพราะว่า ให้ก็เห็นว่าเป็นคนที่เดินเราจำได้ว่าเขาเดินไปเดินมาแถวหน้าร้านหลายวันคนเดียวอะค่ะผ่านหน้าร้านหลายวันแล้วแล้วก็จำได้ว่าเป็นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ได้รู้จักชื่อ
โดนขโมยรถได้ไงกำลังสั่งออเดอร์อะไรอยู่ครับ
รับอาหารเสร็จ มารับอาหารรับออเดอร์เสร็จใช่ไหมขับมาแล้วก็มาจอดตรงจุดนี้
ครับ
มาจอดจุดนี้ก็เข้าไปในร้านสักประมาณไม่เกิน10 นาที ก็ได้รับอาหารออกมาก็ไม่เจอรถเลย
แล้วรถเราจอดไว้อะไรยังไงอะพี่
พอดีว่ามันเป็นร้านที่ไวอะครับผมเลยจอดแป๊บเดียวเพราะไม่เห็นคนเดินพลุกพล่าน ผมก็เลยไม่ถอดกุญแจออกมา
แต่ดับเครื่องไว้คือเสียบกุญแจไว้อย่างเดียว
ดับเครื่องไว้ใช่
แล้วออกมารู้สึกไงพี่ตอนนั้นที่หาย
เคว้ง
อืม
ตอนแรกนึกว่าโดนพวกน้องพี่น้องกันแกล้งนั่นแหละ
อ๋อ
พวกไรเดอร์ด้วยกันแต่พอดูกล้องก็ขอเขาดูกล้องก็ได้เห็นคนร้าย
ในกล้องเป็นไงพี่รูปร่างลักษณะ
ผอมดำครับ ความสูงน่าจะมา160กว่า
ก็คือกำลังเดินอยู่แถวเนี้ยเหรอพี่
ใช่ครับเดินมาเดินผ่านไปก่อนรอบแรก
อืม
เห็นเขามองแล้วแล้วเขาก็ใช้เวลาสักพักนึงอะ ประมาณเกือบนาทีอะได้เดินกลับมา
แล้วเดินกลับมา แล้วก็ขี่คล่อมขี่เลย
ใช่แล้วก็คล่อมเบรกกุญแจไปเลย
รถคันนี้เป็นรถอะไรไงใช้ประจำไหมพี่
ใช้ประจำครับ
เห็นว่าเพิ่งไปทำมาเหรอพี่
ก็เพิ่งไปซ่อมเครื่องมาเปลี่ยนยาง เปลี่ยนผ้าเบรกเติมน้ำมันเต็มถังพอดีเลย
ถังเลย พร้อมขี่พร้อม
ใช่
อันนี้ราคาเท่าไหร่พี่ผ่อนหมดอะไรหรือ
ผ่อนหมดแล้วครับผม
ราคาเท่าไหร่พี่
ก็ตกผ่อนแล้วเกือบ60,000
60,000
ใช่
พี่แล้วหลังจากที่รถโดนขโมยเนี่ยแล้วออเดอร์ตรงเนี้ยเราทำยังไงต่อคะวันนั้น
ก็ต้องรบกวนเจ้าของร้านขอยืมรถลูกน้องเขา
อืม
ให้ไปส่งออเดอร์แทนแล้วกลับมาคืนเขา
แล้วลูกค้ามีบ่นอะไรที่ว่านานไหมหรือไง
ไม่บ่นไม่บ่นเราโทรไปบอกลูกค้าก่อนแล้ว
อ๋อว่ารถหายอย่างนั้นเหรอ
ว่ารถหายเขาก็ตกใจก็เลยบอกไม่เป็นไรหารถมาได้ก็มาเขาบอกไม่รีบ
อืม
ลูกค้าก็เข้าใจ
เป็นออเดอร์ข้าวแกงไหมพี่นะ
ใช่เป็นออเดอร์ข้าวแกง
เห็นแบบสอบถามแล้วเขาเป็นใครอะพี่ที่ถามคนแถวเนี้ยคนที่
เอ่ อ ทางร้านเขาบอกน่าจะเป็นคนเร่ร่อน
อืม
เพราะว่าเห็นมาเดินผ่านหลายวันแล้ว แล้วก็เดินคุยคนเดียวอะไรอย่างนี้ แต่ก็เคยเก็บของที่ร้านได้นะ เป็นกระเป๋าเปล่าของลูกค้าเนี่ยแหละ
อืม
เคยเก็บได้
อืม อันนี้สุดท้ายอยากฝากแจ้งความแล้วใช่ไหมพี่
แจ้งความเรียบร้อยครับ
ฝากตำรวจหน่อยพี่ให้ช่วยตามหน่อย
ก็อยากให้ตำรวจ เร่งคดีนิดนึง เพราะว่าดูจากกล้องอะไรน่าจะตามได้ครับ
หน้าชัดเลยไหมพี่
หน้าก็ชัด เห็นชัดเลยวิดีโอว่าวงจรปิดจากทางร้าน
อันนี้คือรถพี่ต้องเอา รถใครมาเนี่ยพี่ตอนนี้พี่ขับอยู่
อันนี้ก็เป็นรถของผมอีกคันหนึ่งเป็นรถ
รถเก่า
ของแม่บ้าน
อ๋อ
เป็นรถของแม่บ้านเอาไว้ขับ ซื้ออาหารซื้อข้าวอะไรอย่างนี้
อืม ต้องเอามาใช้
ใช่
ก่อน
เอามาใช้ก่อนเพราะรถมันก็ไม่ค่อยดีคันนี้เพราะมันเก่าแล้วตั้ง10
อืม
กว่าปีแล้วครับ มันไม่ค่อยดีแล้วแต่รถคันนั้นมันแค่ เพิ่งจะครบ3 ปี มกราเนี่ยนะ ครบ3 ปี
โอเคครับผมครับพี่ช่วยเล่าเหตุการณ์วันที่เกิดเหตุให้ฟังหน่อยว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นได้ไงมีทางพี่ไรเดอร์มาสั่งอาหาร
อ๋อ ค่ะ พอดีมีลูกค้าสั่งอาหารมาค่ะแล้วก็พี่ไรเดอร์เขาก็รับแล้วก็มาเอากับข้าวพี่เขาก็แบบจอดรถไว้หน้าร้านตรงนี้เลยค่ะหน้าร้านเลยแล้วก็เดินมานั่งโต๊ะตรงเนี้ยค่ะ
ครับ
โต๊ะเล็กเพราะว่าพี่เขามาเอาประจำอยู่แล้วเข้ามาก็จะมานั่งรอแป๊บหนึ่งไม่ถึง10 นาทีอะค่ะที่รออาหารได้อาหารพี่เขาก็เดินออกไปแล้วพี่เขาก็ไม่เห็นรถแล้ว
อืม
พอไม่เห็นรถก็เลยมาถามที่ร้านว่ามีกล้องไหมจะขอดูกล้องหน่อยเพราะรถเขาหายทางร้านก็เลยติดต่อพี่ไปให้ค่ะให้ดูกล้องแล้วก็บันทึกกล้องกลับมาให้ก็เห็นว่าเป็นคนที่เดินที่เราจำได้ว่าเขาเดินไปเดินมาแถวหน้าร้านหลายวันแล้วแต่ เป็นคนเร่ร่อนไหมเราไม่แน่ใจค่ะแต่ว่าเป็นคนที่เคยเดินผ่าน
อืม
แต่เขาเป็นคนเหมือนเดินแล้วก็พูดคนเดียวอะค่ะ
อืม
ผ่านหน้าร้านหลายวันแล้วแล้วก็จำได้ว่าเป็นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ได้รู้จักชื่อหรืออะไร ใช่ค่ะก็เปิดกล้องดูก็เห็นว่าเขาอะเดินไปผ่านไปแล้วแหละแต่เขาก็ดูรถแล้วเขาก็ผ่านไปภายในกล้องประมาณนาทีกว่าเลยนะคะ
อืม
แล้วเขาค่อยเดินกลับมาเขาก็เดินกลับมาเดินกลับมาจนเกือบจะสุดร้านเพื่อดูเหมือนจะดูว่าหันมาดูว่ามีคนในร้านเห็นไหมแล้วเขาก็รีบวิ่งไปที่รถแล้วก็ขับรถออกไปเลย
อืม
ใช่
หลังจากเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้แล้วทางพี่ไรเดอร์ต้องไปส่งอาหารทางร้านได้ช่วย
ภาพ ใช่ค่ะอ๋อพอดีว่าที่ร้านมีมอเตอร์ไซค์ของพี่พนักงานที่ร้านอยู่ค่ะเราก็เลยให้พี่ไรเดอร์ยืมมอเตอร์ไซค์ไปส่งลูกค้าก่อนซึ่งลูกค้าที่สั่งอะก็คือลูกค้าประจำที่สั่งเราทุกวันเนี่ยแหละค่ะพี่ไรเดอร์เขาก็เป็นพี่ที่มารับอาหารที่ร้านเราประจำเหมือนกันใช่แล้วก็มีการแจ้งให้พี่เขาอะรีบแจ้งตำรวจด้วยความที่โชคดีว่ามีตำรวจอะ
อืม
ที่เขาตระเวนอยู่อะค่ะอยู่แถวนี้พอดีก็ไม่ถึง10 นาทีนะคะพี่ตำรวจก็มาเลยใช่แล้วก็ขอข้อมูลไป
ครับ
แล้วก็ทางร้านก็ได้ติดต่อไปทางเพจหรือว่าแถวเนี้ยว่าให้ช่วยดูหน่อยอะค่ะเราก็ดูกล้องเพิ่มเติมว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไง ให้ช่วยดูว่าหารถพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนตัวคุณพี่ก็ไม่รู้จักคนที่มาเดินแต่เห็น
ไม่รู้จักเห็นว่าเป็นคนที่เป็นเดินไปเดินมาอย่างเงี้ย มาหลายวันแล้วค่ะ
เคยมีเหตุการณ์อะไรไหมพี่แฟรนไชส์
แบบนี้เหรอคะไม่เคยค่ะที่ร้านไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นใช่ค่ะยังตกใจว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ใช่ค่ะ